ค่ะ มาค่ะ ยายใสอ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ ไก่อันบ่แม่นไก่บ้านหรอกค่ะ ไก่อันนั้นล่ะ ไก่ซีพี ไก่หยังหั่นล่ะ ไก่ที่เฮาไปซื้อนำห้างหั่นล่ะค่ะ ค่ะ เนื้อไก่ล้วนๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มตอนค่ะ หน่อไม้ส้มตอนอ่อมใส่ใบบักหูด ไอ้ผักอีตู่ บักพริกลูกโดดใส่เข้าไปค่ะ อยากกิน มีหน่อไม้อยู่หั่นก็เลย หน่อไม้ส้มอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาเฮ็ดกินแหน่ สนุก เหลืออีก 3 ขวดเด้อบาดนี้ค่ะ <laughs> ค่ะ เหลืออีก 3 ขวดค่ะ เอา เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบเป็นแกงกะทิอยู่บาดนี้ อันนี้เฮ็ดเป็นแกงอ่อมใส่หน่อไม้ส้มแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าที่เหลืออยู่อาจสิเอาไว้ซุปจักขวดหนึ่ง เอาไว้นั่นจักแกงใส่กะทิ แกงไก่ใส่กะทิอยู่ เอา ค่อยจัดไปทีละอย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มากิน มากินนำกันนะค่ะ หอมห่วยๆ อยู่ค่ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ อุ้ย คนให้เบิ่งกันนะ เนื้อไก่ล้วนๆ เลยค่ะ เนื้อไก่ โอ้ย โทรศัพท์อยู่ไสบัด <laughs> โทรศัพท์อยู่ไส ถืกอายความร้อนบัดนี้ อ้าว บาดนี้ <laughs> นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ พิกัดอยู่อำเภอเพ็ญ อุดรธานี ไผอยากกินก็นำมาเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ็ดกิน เฮ็ดเปลี่ยนนั่นสละค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าค่ะ เฮ็ดเองกินเองเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ พามาให้กำลังใจกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ